เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota 3ห่วง สภาพดีมากครับ เจ้าของดูแลไว้อย่างดี เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆสีเพิ่งทำมาไม่ถึง 2 เดือนเท่านั้นครับ เอาไปใช้ยาวๆหล่อๆครับ รถอายุเยอะแล้วครับ ก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันบ้าง แต่คันนี้เจ้าของเขาทำให้เรียบร้อย แล้วก็ไปใช้ได้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ เครื่อง 5E ครับ 5EFE เกียร์ธรรมดาครับ สนุกไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ เครื่องตัวนี้สามารถเซ็ตเทอร์โบได้ด้วยนะครับ หม้อน้ำปีเนียมครับ ช่วงล่างแน่น เลี้ยวไม่ดัง เล่มเอกสารชุดโอนครบ โตโยต้า3ห่วงครับ กับราคาเพียง 37,000 บาทเท่านั้นเองรถสภาพพร้อมเอาไปใช้ได้เลย ขี่ซิ่ง ขี่เที่ยว ขี่เดินทางไกล ขี่ใช้งานข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ เก็บทำมาให้เรียบร้อย พิกัดดูรถอยู่ลาดกระบังนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ